รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hashtag switch. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะคนเรานะคะเกิดมาเพื่อพัฒนาตัวเองค่ะ และตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างนี้นะคะ เราก็ควรที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เหมือนกับแขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยค่ะ จะเป็นใครกลับมาพบกับเขาได้ในช่วงหน้ากับ Hashtag Switch ค่ะ Hashtag switch. Hashtag switch. แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ เจมส์จิรายุค่ะ ในที่สุ
สวัสดีครับ
ด
<laughs> ไม่ต้องไงที่สุดด้วยล่ะครับ
เราก็อยากให้นางมา
โอ้ยมา
ดีใจ
ครับ
ไม่ค่อยได้เจอหน้าเลยอะอยู่แต่ญี่ปุ่นมั่งอยู่นู่นอยู่นี่มั่ง
มาอยู่แล้วครับ ครับเป็นคนเดินทางครับ
โถ
ช่วงนี้บินเป็นนกเลยครับ
กลับมาทำงานตอนนี้ก็จะมีละครอยู่ปฏิวรดาพี่พูดถูกปะ
ใช่ครับใช่ครับปฏิวรัตดาครับ
แปลว่า
แปลว่าภรรยาผู้ซื่อสัตย์และภักดีต่อสามีครับ
แล้วสามีเป็นยังไง
<laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
<laughs> ไม่ว่าแล้วสิ <laughs> ยังไงเป็นยังไงบ้างละครเรื่องนี้
เป็นบทประพันธ์นะครับที่มาแล้วก็เป็นละครพีเรียดเหมือนเดิมครับแล้วก็สร้างขึ้นมาก็เป็นพระเอกที่เคยรวยมาก่อน
เมื่อกี้พยายามให้เจมส์เล่าเรื่องย่อให้ฟังสนุกมากเลย
<laughs> คือเล่าไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง คือเป็นพระเอกที่เหมือนตกทุกข์ได้ยากแล้วก็มาเจอภรรยาที่ดีอย่างนี้ใช่ไหมกลับมาเจอกับคู่จิ้นเป็นไงบ้างจิราน
ไม่ยาก ใช่ใช่ ก็
ี
เล่นกับเบลล่าอีกครั้งหนึ่งก็สนุกดีครับเล่นง่ายเล่นง่ายเพราะว่าก็มันเล่นกันบ่อยแล้วอะครับก็เลยเล่นง่าย
ถามถึงเบลล่าบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นคนสวยปกติครับ ใช่มี
สเปคมาสเปคมา
เบลล่าก็
เหงื่ออย่าตกสิไม่ต้อง
มีอายุนิดนึง
ใจละ
ครับก็น่ารักน่ารักเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมครับก็เป็น
เคยคิดไหมว่าอะไรทำให้เรากลายเป็นคู่จิ้นกันได้มันมีเคมีอะไรมันมีอะไรที่มันแบบว่าคลิกกันเหรอ
นั่นเป็นละครเรื่องแรกครับใช่ละครเรื่องคุณชายแหละครับกับซีรีส์เซตนั้นที่ยังงงๆอยู่กับชีวิต
ทีนี้มีอีกหนึ่งบทบาทพี่ไม่คิดจริงๆว่าเจมส์จะเป็นพิธีกรน่ะทาบิ Japan by เจมส์จิรายุทาบิแปลว่า
ทาบิจะเป็นทาบิแปลว่าท่องเที่ยวครับท่องเที่ยวญี่ปุ่นครับก็เป็นท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่พาไปสถานที่ต่างๆที่คนไม่ค่อยไปครับอาจจะไม่รู้จักด้วยเพราะว่าเป็นจังหวัดที่เกิดภัยพิบัติส่วนใหญ่ ใช่ครับแล้วก็เลยพาไปกับสถานที่นู่นสถานที่นี้
เจมส์มาพูดกันตอนถึงตอนชีวิตของเด็กๆบ้างเรารู้อยู่แล้วล่ะว่านางเป็นเด็กพิจิตรใช่ไหม
ใช่ครับ
เด็กๆเป็นยังไง
เด็กๆนี่เป็นเด็กหน้าตาดีครับ อันนี้คือ <laughs> นี่
อันนี้ต้องยกยอดให้แม่
อันนี้คือคุณแม่และคุณพ่อเขาเล่ามาครับคือตอนเด็กๆหน้าตาดีกว่าตอนโตนะครับ
จริงเหรอ
ตอนโตนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะมีสาวๆเวลาคุณพ่อพาไปกรุงเทพมาซื้อของบอกเพราะว่าคุณแม่ขายเสื้อผ้าอยู่ใช่ไหมครับก็ต้องมาซื้อของที่กรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะ
อ่าฮะ
ยืนอยู่แบบเดินดูของเล่นยืนอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยก็มีพี่ๆแบบมาเล่นเอ้ยน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วสมัยก่อนเราก็ทำหยิ่งๆเชิดใส่ไม่คุยด้วยอะไรเงี้ย
ต้องยกยอดให้คุณแม่เพราะว่าแม่เนี่ยลงทุนมากอยากให้ลูกออกมาหน้าตาดี มีคนบอกว่าให้กินปลา
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ปะปลาตัวเล็ก
ใช่ครับก็เป็นตอนนั้น ลูกค้าแม่ครับที่มาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ลูกจมูกโด่งเนี่ยหน้าเหมือนฝรั่งนะก็ให้กินปลาตัวเล็กๆที่มีแคลเซียมมาเยอะกินไปเยอะแล้วกินแคลเซียมตอนท้องเยอะ
ๆอืม อ่าอ่าอ่า
แล้วลูกก็จมูกโด่งแล้วก็ถ้าเกิดลูกเกิดมาเนี่ยก็ให้นอนเร็วๆคือนอนไม่เกิน4 ทุ่มเงี้ยครับแล้วก็บอกให้กินนมไม่เยอะแล้วก็มีช่วงหนึ่งก็ไปออกกำลังกายซะอะไรเงี้ยครับใช่
อ่าอ่า ทำทุกอย่างรวมถึงนอนดูโปสเตอร์เด็กฝรั่งด้วย
<laughs> มีครับ
มันใช้ได้จริงเหรออันนี้มันเป็นเรื่องเล่า
ดูทุกวันต้องดูทุกวันครับอยากให้ลูกหน้าเหมือนฝรั่งอะไรเงี้ยครับ
แต่ออกมาเป็นไง
ก็เป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างนั้นตอนเด็กๆคุณพ่อเคยเล่าครับบอกว่าตอนออกมานึกว่าแบบผิดปกติทางร่างกายอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคือออกมาตอนเด็กๆแล้วมันจะไม่มีตรงเว้าตรงเนี้ยครับ
ว่า อืม
แล้วมันจะมีเหมือนอะไรทิ่มๆขึ้นมาอย่างเงี้ยพ่อบอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรบ้างวะเนี่ย
ทำไมอะมีดั้งจมูกโด่ง
<laughs> ใช่คือแบบมันเป็นแบบเป็นแท่งตรงๆเลยครับนี่ครับ
โถลูกเอ้ยเอ็นดูอะเนอะก็สรุปว่าสมใจคุณแม่ออกมาน่ารักแล้วก็มีพี่สาวคนหนึ่ง
ใช่ พี่สาวพี่สาวครับ
คือชื่อ
พี่สาวชื่อเจ๊จิ๊บครับ
สนิทกันไหมลูก
สนิทบ้างครับ
ใช้คำว่าสนิทบ้าง
ก็สนิทเลยครับตอนนี้ก็สนิทสนิทกันครับแต่ว่าด้วยความตอนเด็กๆเนี่ยพี่สาวผมไปเรียน
อืม
โรงเรียนประจำตั้งแต่มหนึ่งไงครับแล้วห่างกัน 5 ปีแล้วพอพี่สาวเขาเข้ามหนึ่งก็เริ่มแยกย้ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็จนเข้ามหาลัยก็ไม่ค่อย
อืม เพิ่งจะได้มาอยู่ด้วยกันเยอะๆเอาตอนโตๆ
ได้เจอกัน ใช่ใช่ครับ
แต่ตอนเด็กๆได้ข่าวว่าเจมส์ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กครับแต่ว่าตัวเล็กสุดในบ้านเขาเลยเรียกตัวเล็ก
สายตาสั้นด้วย
แต่สั้นถึงแต่สั้นครับ
ได้ข่าวเพื่อนเรียกแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเหรอ
ใช่ครับเพราะใส่แว่นกลมช่วงนั้นก็เป็นเทรนนำแฮร์รี่พอตเตอร์มาแต่ก็ตอนเด็กๆนี่สายตาสั้นเพราะว่าติดเกมครับ
เป็น ติดเกมมากคือคุณแม่เนี่ยเรียกว่าขายเสื้อผ้าอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ครับ
ข้างบนคุณพ่อคุณลูกเป็นไง
ก็เล่นเกมครับหันหลังชนกันแล้วบอกว่าคือคุณแม่ก็มีข้อห้ามก็คือว่าต้องห้ามนอนดึกใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ให้เล่นถึงแค่4 ทุ่มแล้วต้องแบบรีบปิดคอมอาบน้ำนอนเลยอย่างเงี้ยสี่ทุ่มต้องห้ามเกิน <laughs> ผมก็เลยแบบฝังใจทำยังไงดีวะแม่แม่ไม่ให้เล่นคอมเกิน4
อ่า ห้ามเกิน
ทุ่มผมก็เลยไม่เป็นไรผมก็นอน4 ทุ่มผมตื่นมาตี 5มาเล่นเกมก่อนไปเรียน <laughs> ใช่
เล่นจนสายตาสั้นไปหมดเลยแต่ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากนะได้ข่าวว่าช่วยงานบ้านทำงานบ้านเหรอพี่เจมส์ทำงานบ้านเป็นทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับ <laughs> ก็พอเป็นบ้างครับเป็นบ้างก็ทำ
แต่มีอย่างหนึ่งที่จะไม่ยอมทำเลยคือ
เฮ้ยไม่ยอมทำเลยครับ อ๋อ
จริงปะไม่ยอมช่วยขายเสื้ออย่างเงี้ยเหรอ
ก็มีช่วยบ้างครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงมาบ่อยเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ครับ ก็เล่นคอม
เขินเล่นคอม
เยอะอะไร
เล่นคอมติดเกมมากจนเหมือนไม่มีเพื่อนเลยอะช่วงเด็กๆอะ
ไม่ค่อยมีใครคบครับ ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือผมเล่นคอมตั้งแต่อนุบาล2อนุบาล3นะครับแล้วก็มีช่วงปิดเทอมเนี่ยเล่นมันแล้วประมาณ15ชั่วโมงนะครับ
ได้ข่าวว่าติดเกมมากจนพ่อห่วงว่าไม่มีสังคม ก็เลย ส่งไปเรียนลีลาศ
ครับคุณพ่อก็ บอกว่าเอ้ยไปเรียนลีลาศดูจะได้แบบมีเพื่อนแล้วก็จะได้เข้าสังคมกับเขาได้คือคุณพ่อตอนนี้ผมอายุประมาณ667แล้วครับ
อ่าอ่า
คือสมัยก่อนเขาก็จะมีออกงานสังคมเต้นลีลาศ
อ่าอ่า
เป็นงานสุนทราภรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
อ่าแต่ก็ไปเรียนตามใจคุณพ่อ
ก็ไปเรียน ครับ
ทีนี้ก็เลยได้เลยได้สังคมเพราะว่าเพื่อนล้อกระหน่ำเลย
<laughs> ใช่ใช่ครับก็เป็นความภูมิใจเพราะว่าเมื่อก่อนโดนล้อว่าเป็นตุ๊ดนี่เป็นความภูมิใจเลย
<laughs> แต่ทีนี้มาเลิกติดเกมได้เนี่ยเพราะว่ามาติดอย่างอื่นแทน
เฮ้ย ครับก็มีครับมีบ้าง
มีมาติดมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ติดหญิงนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่มาติดมอเตอร์ไซค์ครับ <laughs> ตอนม.4ครับขึ้นมาก็เป็นโรงเรียนคือย้ายจากโรงเรียนอนุบาลที่มีตั้งแต่อนุบาล1จนถึงม.3
อืม
ก็ย้ายขึ้นม
มาสี่
.4 ที่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมเพิ่งขี่จักรยานเป็นตอนม.1ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นตอนม.4
เคยขับมอเตอร์ไซค์ล้มด้วย
โอ้ยเยอะเลยครับเท่าที่หนักๆน่าจะเป็น2รอบครับรอบแรกเนี่ยเพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์เป็นครั้งแรกๆครับแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งซ้อนไปแล้วก็ตอนนั้น อยู่ม.4 แล้วก็ 4-5 ทุ่มแล้วครับเพิ่งซ้อมลีดเสร็จ
อ่าอ่าอ่า
เต้นเป็นลีดของโรงเรียน
เออซ้อมจน4-5
ก็สนุก
ทุ่ม
ใช่ครับแล้วเราตอนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยเป็นครับฝนตกแล้วก็ขี่มาป๊าด
ป้าชอบเสียงมอไซค์นาง
ประมาณ8 80ครับ แล้วก็ขี่มาแล้วก็เห็นแล้วแหละหมาอยู่กลางถนนแล้วคิดว่ามันเดินไปแล้วใช่ไหมครับสักพักหนึ่งมันก็เดินถอยหลังกลับมา
มันถอยหลัง
เป็นหมาถอยหลังครั้งแรกในชีวิตที่ผมจำได้ และโชคดีมากครับที่วันนั้นใส่หมวกกันน็อกคนที่สองนี่ หน้าโรงเรียนครับ
เปรี้ยวมาจากเปรี้ยว
หน้าโรงเรียนครับเปรี้ยวนิดหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับคือไม่น่าเอาเป็นตัวอย่างยิ่งครับก็
เจ็บตัวขนาดไหนดีกว่า
โหเจ็บเจ็บมากครับแผลจากหัวเข่าเนี่ยครับตั้งแต่ตรงนี้ครับจนถึง
อ่ะ
ตะตุ่มครับ แล้วมันลึกแบบลึกมากครับลึกจนแบบมันเป็นเนื้อขาวๆแล้วครับ
โอ้
ล้มเสร็จปุ๊บเราก็ลุกขึ้นมาอย่างแมนๆ
เออ
มาดแมนเสร็จปุ๊บเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วเพื่อนเขาบอกเฮ้ยเป็นไรบ้างเป็นไรเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรตอนแรกยังไม่รู้สึกเพราะมันยังชาอยู่ใช่ไหมครับสักพักหนึ่งตอนขี่พอจะถึงบ้านปุ๊บเลือดเริ่มแบบกระเด็นตามแบบว่าลมไปเล็กน้อย
ขี่กลับบ้าน เออเออ โอ้
สะบัดไปปุ๊บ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 ก็เดินเข้าบ้านไปทำตัวปกติเสร็จปุ๊บก็เดินเข้าบ้านไปเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ที่ฉีดตูดนะครับ
เป็นหยดหยดสะบัด
ฉีดขาตัวเองด้วยความที่ไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปหาหมอเนี่ยคงเป็นบาดทะยักไปแล้วครับ แล้วก็เอาที่ฉีดตูดฉีดนะครับ แล้วเกรงขาไว้แล้วเขาก็มารู้
เก่งขาวอะ
แล้วเขาก็มารู้ก็เลยแบบด่าก็เลยไม่ได้ไปโรงพยาบาลครับแต่แผลลึกมากนะครับแต่ไม่ได้ไปโรงพยาบาล
เพราะกลัวพ่อเลยต้องแอบว่าไม่เป็นไรไม่เจ็บ
ใช่ใช่ ไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้โหแต่นอนคืนน้ำตาไหลเลยครับพร้อมเลือดซิบออกมา
โอ้ยน่ากลัวมาก
ผมเจ็บเจ็บมากเจ็บมากครับเป็น2 เดือนเลยครับกว่าจะหาย
โอ้ยตายตายน่ากลัวเกินไปอันนี้ก็ยังไงใครน้องๆคนไหนก็นะระมัดระวังนิดนึง
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ครับ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ <laughs> สิ่งที่ไม่ดีอย่างยิ่งยวดครับ
เนาะเจมเคยคิดว่าจะเข้าวงการมาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่พิจิตรเนี่ย
ครับ ผมไม่ได้เคยคิดเลยครับ
มีคุณแม่อยากให้เข้ามา
คุณแม่อยากให้เข้ามากครับตั้งแต่เด็กๆแล้วคุณแม่ดูทีวีแล้วก็อยากให้อยู่ในวงการบันเทิงอยากให้แบบเป็นดารานะแม่จะได้ปลื้มเพราะแม่ก็อยากเป็นเองอะผมว่านะฮะ
อืม
แม่คงมีความฝันอย่างนั้นมาตั้งแต่แบบ <laughs> ตั้งแต่
ฟ้องแม่ดิแม่ส่งประกวดแม่ส่งประกวด
ครับ แม่ส่งมากวดแม่ส่งมากวดเขาก็แอบส่งมาแล้วก็ได้มา
ได้มา
ได้มาแล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วยครับ
อ่า
คือได้เข้าไปแล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วย
แล้วทีนี้เข้าวงการได้ยังไง
มาจากเริ่มจากตรงนี้แหละครับสักพักหนึ่งก็มีพี่ปิ๊กนะครับที่เป็นผู้จัดการเขาก็ไปเห็นใน Facebook
แต่เห็นใน Facebook ยังไงเรื่องเข้าวงการของเจมส์จีตลกมากเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ Hashtag switch Hashtag switch กลับมากับเจมส์จิรายุค่ะเมื่อกี้พูดกันไว้ว่าเข้าวงการมาเล่นละครได้เพราะว่าพี่ปิ๊กไปเจอเจมส์ได้ด้วย
เจอที่ Facebook ครับ
Facebook ของ
Facebook ของเพื่อนผมอีกทีหนึ่งครับก็เป็นเพื่อนที่ผมไม่เคยเจอด้วยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนที่ผมที่อยู่เชียงรายครับใช่
จริงคือเรื่องก็คือว่ามีคนไปสมัครเป็นนักแสดงกับพี่ปิ๊กก็เลยส่งรูปใน Facebook ไป
ใช่ใช่ครับ ใช่แล้วก็เป็น
แต่พี่ปิ๊กก็มองเลยไปที่เจมส์
<laughs> ใช่ก็มีในไอ้กล่อง friend ใช่ไหมครับก็จะมี5-6คนอยู่ในนั้นเนี่ยก็เป็นผมคนหนึ่งเขาก็เห็นก็เลยคลิกไปดูพักหนึ่งเขาก็เปิดมาใน
อ่า อ๋อ
Facebook แล้วก็ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงแล้วพอเขาติดต่อมาใน Facebook สนใจ
อ๋อผมไม่ได้อ่านครับ ไม่แล้วมันก็ข้าวผ่านแบบเขาก็หาทางจนแบบไปติดต่อบ้านตรงข้ามเพื่อให้บ้านตรงข้ามเอาโทรศัพท์มาให้พ่อผมรับอะไรเงี้ย
อันนี้ตลกมากคือไปที่ผอ.โรงเรียนก่อน
<laughs> ไปที่ผอคือไปตั้งแต่นู่นเลยครับผอมาถึงครูประจำชั้นโทรไปหาพ่อผมแล้วก็โทรไม่ติดเลยอย่างก็เลยโทรไปหาบ้านตรงข้ามให้เดินมาหาแล้วก็รับโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ
พี่ปิ๊กพยายามมากอะเนาะรู้สึกยังไงอะตอนนั้นอะ
ครั้งแรกที่ผมเห็นพี่ปิ๊กเนี่ยครับโหตื่นเต้นมากเขาผมยาวครับอ๋อไม่ใช่พี่ <laughs> ปิ๊กไม่ได้สนใจเท่าไหร่ครับมีพี่คนหนึ่งชื่อว่าจิมมี่ครับเป็นผู้ช่วยพี่ปิ๊กอะไรเงี้ยครับก็มาทำงานตื่นเต้นมากเลยผมนึกผมเจอดาราผม
โท
นึกว่าเขาเป็นพี่เดี่ยวสุริยนต์
มากรุงเทพครั้งแรกเป็นยังไงบ้างได้งานเลยไหม
<laughs> มาเรียนครับก็มีคลาสที่พี่ปิ๊กเขาเปิดเพื่อจะแบบเรียนการแสดงช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ค่อยได้มีอะไรก็มีคุณครูสอน acting มีร้องเพลงมีเดินแบบอะไรเงี้ย
แล้วเข้ามา ช่อง 3ได้ยังไง
เข้ามาช่อง3เพราะว่าตอนนั้นก็พอเข้ามากรุงเทพใช่ไหมครับไปเจอป้าแจ๋วกับพี่แหม่มครับ
อ่า
ที่ออฟฟิศเขาก็ไปเจอเขาก็ป้าแจ๋วก็ลองให้อ่านบทให้ฟังแล้วก็ลองถ่ายรูปลองชุดลองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ได้มีโอกาสไป
อ่า
cast ที่นู่นที่นี่
ก็เลยเข้ามาเป็นจุฑาเทพ
ใช่ครับ
ได้มาด้วยความที่ว่ารูปร่างหน้าตาและเสียงดีมาก acting เป็นไง
โหเป็นสิ่งที่ดีมากครับตอนนั้นจำได้เลยว่าไปเรียนกับครูเงาะอยู่ 5 ครั้งครับอยู่5
อ่าอ่า
ครั้งก็ไป5 วันเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เริ่มถ่ายละครเรื่องแรกครับนี่
เชื่อไหมว่าจ๋ายังจำวันนั้นได้อยู่เลยอ่ะมันหลอนมากที่วัดอ่ะ
โอ้ไปที่วัดครับแล้วก็ตะโกนว่าอะไรนะ ไปก่อนเลยฉันรออยู่ทางนี้นะ
ประโยคเดียวหันผิดอยู่นั่นน่ะ
คือผมงงมากเลยแรกๆจำได้เลยว่าช่วงแรกที่เล่นละครนะครับเขาก็มีบทยาวๆมาให้ใช่ไหมครับของเราพูดแค่2 คำนะครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับอะไรแค่นี้ครับคือแค่นี้ผมเทคนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าคือต้องรอเฮ้ยเขาพูดยังวะเฮ้ยเราพูดถึงใครแล้ว <laughs> เราก็รอเก่งอยู่ก็ยืนแบบคือยืนไม่ทำอะไรเลยครับยืนนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ย
รอจังหวะ
อ๋อจังหวะนิดนึงแล้วก็
หนึ่งสอง
อ้าวผิดอีกแล้ว <laughs> คือพูดอยู่คำเดียวก็ยังผิดอยู่ได้ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
แต่พอละครออกไปนี่เรียกว่าเขาเรียกว่าซุปตาฟ้าแลบว่ะเจมส์เป็นยังไงบ้างอะสิ่งที่มันเข้ามาหาเราในชั่วข้ามคืนนั้นอะ
มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้คิดอะไรมันก็เหมือนกับเราก็ไปทำงานปกติทุกวันของเราครับเพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่งานเยอะอยู่แล้วแล้วก็
อืม อืม
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนแล้วก็ ความแปลกก็คือว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆก็เริ่มมีคนมาตามที่กองมาตามนู่นตามนี่แต่เป็นร้อยคนเลยครับ
อ่าอ่า อ่า
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เยอะแบบเยอะแบบเยอะมากครับแล้วก็ช่วงนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ทำให้เปลี่ยนชีวิตนะครับมันก็จะทำให้เราต้องทำงานให้มากขึ้นเพราะว่ายิ่งดังมากขึ้นเราก็ต้องทำงานทุกวันทุกวันทุกวันใช่ใช่ครับ
อืม ให้มันเยอะมากขึ้น ทำงานได้เงินก้อนแรกมายโสมากจริงๆบอกแม่ว่าไม่ต้องส่งเงินมาแล้วจ้า เจมหาเงินได้แล้วใช้เงินของตัวเองเป็นไง
จำได้เลยครับเงินก้อนนี้เป็นเงินของรายการที่ถ่าย
อ่า
กับ10 ตอนแรกของคุณชาย
อ่าอ่า
ได้มาสักก้อนหนึ่งเลยครับเรียกว่าประมาณ 200,000 บาท
อ่า
แล้วก็โทรบอกแม่แม่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแบบไม่ต้องส่งมาแล้วเดี๋ยวดูแลตัวเองได้
ต่อไปนี้จะเลี้ยงตัวเอง
ปกติเขาจะแบบเป็นเด็กๆก็จะเฮ้ยเดี๋ยวให้แม่นะก้อนแรกใช่ไหมของเราบอกไม่ต้องส่งแม่
เออ
<laughs> ไม่ต้องมายุ่งกับเงินก้อนนี้ของผม ผมดูแลตัวเองได้แล้วหลังจากนั้นครับก็เป็นชีวิตที่ดีเพราะว่าหลังจาก3 อาทิตย์ไปเงินหมดเลยครับก็คือจากคนที่ไม่เคยมีตังค์ครับเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้ใช่แบบเป็นบ้านที่ฐานะดีอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
พอได้เงินมาก็เราอยากได้ซื้อกินข้าวกินข้าวมื้อละหมื่นนะครับพอ3 อาทิตย์มานะครับเหงื่อตกเลยครับคือตอนนั้นแม่ซื้อรถให้คันหนึ่งนะครับก็เลยคำนวณแล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดนั่งรถไฟฟ้าไปต้องเดินไปรถไฟฟ้าถ้านั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป25 บาทต่ออีก25 30เป็นร้อยแล้วเนี่ย วันหนึ่งนี่ต้องแบบกินให้ได้ไม่เกิน200อะครับพร้อมเดินทางอะไรเงี้ยก็เลยแบบทุกวันก็จะรอเงินเดือนจาก
เงินเดือนจากช่อง
ช่องสามใช่แล้วก็โอ้โหนี่คือเงินก้อนเดียวที่เรามีอยู่ในชีวิต <laughs> เราต้องเก็บรักษามันอย่างดีแล้วหลังจากนั้นมา
คิดถึงแม่มาก
<laughs> เราก็เริ่มคิดถึงแม่ขึ้นมา
<laughs> แต่เอ่ยไปแล้ว
แต่ว่าเราก็ดีครับพอมันได้เรียนรู้แล้วก็พยายามเก็บเงินขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
เรียกว่าเป็นซุปตาฟ้าแลบคือเรียกว่ามีชื่อเสียงรวดเร็วมากเลยมีคนรักเยอะมากแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีกระแสวิจารณ์เยอะมากเหมือนกันพอเจอกับสิ่งเหล่านี้เวลาเจอกระแสข่าวแรงๆเจมรับมือกับมันไงเครียดไหม
ๆอืม อืมครับ ไม่ได้เครียดไม่ได้เครียดครับส่วนใหญ่จะเป็นคนรอบตัวผมที่เครียดแล้วผมก็จะพาให้ผมเครียดไปด้วย
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าคนรอบตัวเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าจุดที่ผมยืนมันไม่ใช่จุดที่ผมฝันด้วยครับแล้วเวลาได้เจอเรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะไม่ได้เอาอารมณ์ไปยึดติดกับสิ่งนั้นมากแล้วมันก็จะแก้ปัญหาด้วยเหตุผลมากซะมากกว่า
อ่า อ่าฮะ จุดที่เรายืนไม่ใช่จุดที่เราฝันแปลว่าเราไม่คิดว่าเราจะยืน
ก็ ใช่ใช่ครับก็มันไม่ใช่สิ่งที่ผมฝันไว้ว่าเด็กๆเอ้ยอยากจะเป็นดาราหรือว่าอยากจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะอะไรเงี้ยครับมันก็เลยไม่ค่อยได้กระทบความรู้สึกมากเท่าไหร่นักส่วนใหญ่เราก็จะแก้ปัญหาด้วยแบบด้วยเหตุผลของเรามากมากกว่า
อ่า อ่าฮะ ถึงมันจะไม่ใช่สิ่งที่เราฝันแต่ถามว่าณวันนี้รักสิ่งที่เราทำมะ
รักครับรักครับผมว่าสิ่งที่ทุกคนทำนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรมันมีคุณค่าของมันอยู่แล้วครับแต่ว่าบางคนอาจจะ
อืม
ทำอาชีพที่ตัวเองทำอยู่แล้วมันกลายเป็นความซ้ำซากหรือความเคยชินอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราอาจจะมองข้ามสิ่งเล็กๆเล็กๆน้อยๆไปครับ
อืมอืม อืมอืม
ผมว่ามันมีคุณค่าอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว
นี่
นี่ไง
โอ้ ทำงานมาเป็นหนุ่มขนาดนี้แล้วมีแฟนบ้างไหมเรา
<laughs> ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมี
มีครับ
เฮ้ยแฟนเขาไม่ใช้คำว่าไม่ค่อยว่ะเขามีก็มีไม่มีก็ไม่มีไม่ค่อยมีเวลาหรืออะไร
<laughs> อ๋อ ไม่ค่อยมีใครเอาครับ
คือเวลาเป็นแฟนแล้วเจมเป็นแฟนแบบไหน
ก็เป็นแผนที่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้มีใครเอาอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ว่าสงสารนะครับสมมุติว่าคนที่เป็นแฟนผมสักคนหนึ่งเนี่ยว่าจะออกไปกินข้าวที่ไหนก็ไม่ได้จะออกไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้อะไรผมว่า
โถ
ถ้าเกิดเป็นแฟนทีนี้คงต้องอดทนน่าดูนะครับ คงจะแบบ
เหนื่อยหน่อยอะ
ผู้หญิงคงคิดแล้วคิดอีกว่าจะเอาดีป่าวะเนี่ย เอ๊ะมันจะคุ้มไหมนะอะไรเงี้ยก็มันเป็นความลำบากที่ณเวลานี้ด้วยที่
อืมอืม
ทำให้ผู้หญิงลำบากด้วยอะไรเงี้ยครับ
ทุกวันนี้ทำงานหนักมากมันเหนื่อยมั้งไหมอะในแต่ละวันมันมีวันที่เราท้อท้อมั้งไหม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมไม่ค่อยเหนื่อยกายครับจะเหนื่อยใจซะมากกว่า
แล้วเวลาเจอปัญหาที่มันเหนื่อยใจเงี้ยเราสู้กับมันยังไง
เราก็ต้องมาพยายามนั่งอยู่กับตัวเองครับแล้วพยายามถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร
อืม
ใช่ก็พยายามหาข้อผิดพลาดของตัวเองเรื่อยๆครับเพราะว่าเราโทษคนอื่นไม่ได้ครับเราต้องโทษตัวเองไปก่อนเราก็บอกตัวเองว่าเอ้ยเราผิดเองที่ไปยุ่งกับเขา
อืม
<laughs> มันเลยเกิดเรื่องนี้มาก็ถอยออกมาซะเดี๋ยวมันก็หายเอง
อ่า มองให้มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายเจมส์
ครับ
จากวันนั้นที่เราเป็นเด็กน้อยที่พิจิตรจนมาวันนี้เป็นเจมส์จิรายุอย่างเงี้ย
ครับ
เจมส์หาความสุขให้ตัวเองจากไหนความสุขคืออะไร
ก็ความสุขมันก็ อยู่รอบๆตัวเราอะครับผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเขาบอกว่าทุกอย่างมันจะมองผ่านเลนส์ตาของเราครับโลกใบนี้มันไม่ได้มีอะไรที่มีอารมณ์หรือมันไม่ได้มีความรู้สึกอะไรครับมีแต่ตัวเราเท่านั้นที่มีความรู้สึก ถ้าวันไหนแล้วเนี่ยครับเลนส์ตาของเราเนี่ยมีความสุขเรามองอะไรก็แล้วแต่มันจะมีความสุขแต่ว่าคนที่เกิดเหงาเหงาเศร้าๆเนี่ยมองผ่านเข้าไปเราจะบอกให้มันเศร้าขนาดนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เลนส์ตาของเราครับถ้าเกิดว่าเรามองทุกอย่างให้มันมีความสุขมันก็มีความสุขครับ
นี่ไงมันหล่อตรงนี้ไงนี่ไงเอาล่ะวันนี้นะคะขอมอบผลิตภัณฑ์นมข้นตราพาเลสนะคะความอร่อยมีระดับเคียงข้างคุณนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจมมากวันันี้ค่ะสวัสดีค่ะ
คร บขอบคุณครับสวัสดีครับ
Hashtag Switch Hashtag Switch คุณผู้ชมคะช่วง Hashtag Cooking Class วันนี้ค่ะเรามีเมนูมาแนะนำนะคะเรียกว่า Watermelon Strawberry Aqua Fresca ค่ะ Aqua Fresca เนี่ยนะคะก็เป็นภาษาสเปนแปลว่า fresh water หรือว่าเป็นน้ำที่ดื่มแล้วให้ความสดชื่นมันจะเป็นเหมือนเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ว่าเหมือนเป็นค็อกเทลเล็กๆมีรสผลไม้ดื่มแล้วสดชื่นมากกว่าน้ำปกติทั่วๆไปอะเนาะ ถ้าอยากให้น้ำมันมีรสชาติจัดจ้านเราก็ใส่สตรอเบอรี่ได้เยอะหน่อยหรือว่าถ้าอยากให้เป็นน้ำที่มีรสของผลไม้นิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องใส่เยอะ ทีนี้เวลาใช้เครื่องปั่นอย่างเงี้ยนะคะเราจะขอน้ำลงมานิดๆนึงเพื่อที่จะได้ปั่นได้ จริงๆต้องบอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นผลไม้เฉพาะสตรอเบอรี่หรือว่าแตงโมนะเป็นผลไม้อื่นก็ได้ค่ะเลือกที่รสชาติที่เราชอบแล้วก็มาปั่นๆผสมกัน โอเคประมาณนี้ใช้น้ำตาลแต่ว่าแตงโมมันน่าจะหวานอยู่แล้วนะคะจะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลที่จะเลือกใช้เนี่ยมันก็คือน้ำตาล KBS 2X ค่ะ Double Sweet เรียกว่าเป็นน้ำตาลคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ 100% ตรา KBS นะคะน้ำตาลนวัตกรรมล่าสุดมีคุณสมบัติหวานเป็น2เท่าอยู่แล้วให้ทั้งความประหยัดสะอาดปลอดภัยค่ะสามารถใช้ได้กับทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มทุกชนิดปรุงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่เยอะจะใส่ไปแค่2ช้อนโต๊ะนิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะแล้วเราก็ปั่น ถ้าใครที่ชอบแบบน้ำซ่าๆหน่อยก็สามารถใส่พวกโซดาใส่น้ำที่มันเป็นบับเบิ้ลเข้าไปด้วยได้นะคะก็จะมีรสชาติซ่าๆเพิ่มเข้ามาแต่แนะนำว่า จะดื่มแล้วก็ค่อยใส่ลงไป แล้วก็ตามไปด้วยใบมิ้นท์ค่ะ ทีนี้พอจะทานถ้าใครสนใจอยากจะใส่น้ำซ่าๆก็ค่อยใส่ตอนที่ เราจะดื่มเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ Watermelon Strawberry Aqua Fresca ค่ะ คุณผู้ชมคะสิ่งที่จ๋าชอบมากๆเลยนะคะจากแขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ก็คือการมองโลกผ่านเลนตาของเราค่ะโลกนะคะไม่ได้มีความรู้สึกเราต่างหากที่เอาความรู้สึกของเราไปใส่สิ่งต่างๆว่ามันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เราสมมุติขึ้นมาเองทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเป็นหน้าที่ของเราค่ะที่จะทำให้ความทุกข์เนี่ยมัน out focus ไปค่ะแล้วก็ทำให้ความสุขของเรามันชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้นะคะเวลาของ #Switch หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา 9:30 น.ทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ได้เจอพี่เดี่ยวสุริยนต์
เจอพี่เดี่ยวสุริยนต์สมใจ
เป็นไงบ้าง
รอดีครับรอดี กล้ามใหญ่มีครั้งแรกครับที่ไปงานอีเวนต์
อืม
งานหนึ่งที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อืม
เป็นงานอีเวนต์ที่ผมตกใจมากเพราะว่ามีคนไปดูมันเกือบ 3,000 คนนะครับ
ในเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะ
ใช่ทั้งหมดแล้วก็แบบมี 3-4 ชั้นคือเต็มหมดเลยแล้วแบบคนนี่แบบมาดูอะไรกันนะ
อ่า <laughs> ดูแกนั่นแหละ
Hashtag Switch.